สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับในวันนี้เราก็อยู่กับเกม Genshin Impact กันอีกเช่นเคย ล่าสุดทาง Official ได้ประกาศตัวละครพร้อมอาวุธที่กำลังจะอัปเดตในช่วงครึ่งหลังของแพตช์ สี่จุดสาม ออกมาเป็นที่เรียบร้อย บอกเลยว่ารอบนี้ตัวละครก็ดีอาวุธก็ดีดีทั้งสองตู้เลยนะครับสำหรับคนที่มีตัวละครหรืออาวุธอยู่แล้ว ก็เป็นเวลาดีที่จะปลดกลุ่มดาวหรือหาอาวุธให้ใช้งาน แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีเพิ่งมาเล่น จะเปิดตัวละครหรืออาวุธอะไรดีฟังคลิปนี้ให้จบช่วยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแน่นอน ก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลยครับ Overtopup ร้านรับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นสำหรับทางทุกท่านด้วยนะครับ เป็นโปรโมชั่นเติมเงินแบบ ไอ ดี Pass จะเติมเพชร Battle Pass หรือรายวัน ทางร้านก็มีบริการนะครับ แถมราคาถูกมากๆอีกด้วย และอีกโปรโมชั่นนะครับ เติมแบบ ยู ไอ ดี ราคาจะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากใครสนใจก็สามารถทักไปสอบถามได้ที่เพจหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปก็ไปข่าวกันก่อนละกันนะครับ เริ่มจากคำถามที่หลายคนอยากรู้คือตู้กาชาในรอบนี้จะอัปเดตวันไหนสำหรับตู้กาชาแพตช์ สี่จุดสาม ครึ่งหลังนี้จะอัปเดตให้เปิดการในวันที่ เก้า มกราคม สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ส่วนเวลาก็น่าจะไม่เกิน ห้า หรือ หกโมงเย็นเหมือนทุกครั้ง ใครที่จะเปิดตัวละครหรืออาวุธก็อย่าลืมเตรียมเพชรให้พอกันนะครับ และบอกสำหรับคนที่กำลังอยากได้เพชรฟรี ในแพตช์ครึ่งหลังที่กำลังจะอัปเดตในวันที่ เก้า มกราคมนี้ ยังมีกิจกรรมเลยอีก สาม กิจกรรม ซึ่งจะได้เพชรราวๆ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เพชร หากเคลียร์กิจครบทุกกิจยังไม่รวมกิจเว็บและอื่นอีกนะครับ ทางเราคิดว่า สิบ โรน่าจะหาได้ไม่ยากหากเล่นกิจกรรมครบทีนี้เข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันดีกว่า เริ่มจากแนะนำตัวละคร ห้า ดาวในรอบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวละคร ห้า ดาวตัวแรก Raiden Raiden เป็นตัวละครธาตุไฟฟ้าใช้หอกเป็นอาวุธเลเวลเก้าสิบไปเติบโตเป็นการฟื้นพลังงาน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ Raiden เป็นตัว support นะครับ ย้ำตั้งแต่เริ่มเผื่อมีใครยังเข้าใจผิดอยู่ ภาพรวมของตัวละครนี้คือตัวละครที่ช่วยแปะไฟฟ้าได้ดี แถมเป็น damage หลักได้อีกด้วย ในการปั้นตัวละครนี้จะเน้นที่ ulti ตามด้วย skill ธาตุส่วนโจมตีปกติแทบจะไม่ต้องอัพเลยก็ได้ เพราะ damage ที่ทุกคนเห็นมาจากเลเวลของ ulti ล้วนๆ ฉะนั้นถ้าใครเปิดได้ตัวละครนี้ก็ใช้ทรัพยากรไปกับ ulti กับ skill ธาตุจะประหยัดที่สุด แต่ถ้าใครชอบมากๆจะ สิบ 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 ลงมงไปเลยก็ได้ไม่ว่ากัน ถามว่าทำไม ulti ถึงสำคัญนั่นก็เพราะเมื่อกดใช้ Raiden จะปล่อยมูโซโนะฮิโตทาชิฟันออกไปทำ damage ไฟฟ้าเป็นวงกว้าง และจากนั้น Raiden จะเข้าสู่สภาวะมูโซอิชินเป็นเวลา เจ็ด วินาที สภาวะนี้ทำให้การโจมตีปกติชาร์จโจมตีหรือพุ่งโจมตีลงจากอากาศเปลี่ยนเป็น damage ไฟฟ้าที่ไม่สามารถซ้อนทับได้ด้วยธาตุอื่น และเมื่อการโจมตีเหล่านี้ถูกศัตรูจะฟื้นฟูพลังงานธาตุให้แก่ตัวละครในทีมทั้งหมดที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง ซึ่งทุกหนึ่งวินาทีจะสามารถฟื้นฟูพลังงานธาตุด้วยวิธีได้มากสุดหนึ่งครั้ง และในระหว่างช่วงเวลาต่อเนื่องจะเกิดขึ้นได้มากสุด ห้า ครั้ง ภายใต้สภาวะนี้ยังมีความสามารถในการต้านทานการหยุดชะงักของ Raiden จะเพิ่มสูงขึ้น และทนต่อ damage ของปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าอีกด้วย ส่วนเอฟเฟกต์ของมูโซอิชินจะหายไปเมื่อ Raiden ออกจากการต่อสู้ ฉะนั้นจะใช้ ulti ก็โจมตีจนกว่าจะหมดเวลาดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียฟรีๆ นอกจากนั้นยังมีเอฟเฟกต์ที่เกี่ยวข้องกับ ulti ด้วยนะครับ นั่นก็คือเอฟเฟกต์สะสมจักระนั่นเอง เมื่อตัวละครในทีมใช้ ulti จะทำการสะสม resolve ให้แก่จักระของ Raiden โดยขึ้นอยู่กับปริมาณของพลังงานที่ถูกใช้ไปของ ulti ซึ่งเราสามารถสะสมจำนวน stack ของ resolve ได้มากสุด หกสิบ stack นะครับ resolve ของจักระที่สะสมไว้ถูกลบทิ้งไป หลังจากออกจากการต่อสู้ สามร้อย วินาที และยังมีเรื่องของพรสวรรค์ติดตัวมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ อย่างพรสวรรค์ติดตัวอันแรก เมื่อตัวละครในทีมได้รับอนุธาตุหรือลูกแก้วธาตุจักระจะได้รับ resolve สอง stack เอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นได้มากสุด หนึ่ง ครั้งในทุก สาม วินาที และพรสวรรค์ติดตัวอันที่ สอง ทุก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เกินจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของประสิทธิภาพการฟื้นฟูพลังงานธาตุจะทำให้ Raiden ได้รับเอฟเฟกต์ต่อไปนี้ หนึ่ง การฟื้นฟูพลังงานธาตุที่สสารน้ำมุโซอิชินมอบให้จะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ สอง โบนัส damage ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์โดยสรุปคือหากอยากให้ ulti Raiden ทำ damage ได้แรงขึ้น จำเป็นต้องเก็บ resolve ให้สูงที่สุดนั่นเอง ซึ่งตัวละครอื่นในทีมก็จะมีบทบาทในเรื่องนี้ ส่วนตัวของ Raiden เองก็จำเป็นต้องมีฟื้นฟูพลังงานที่สูงมากพอ อย่างต่ำๆคือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่ต้องหาให้ หากอยากให้ Raiden ทำ damage ได้แรงขึ้นนะครับ ส่วน skill ธาตุที่เหมือนจะแค่แปะไฟฟ้า แต่มีอะไรมากกว่านั้นเพราะเมื่อใช้งาน skill ธาตุนอกจาก damage ไฟฟ้าแล้ว ยังมอบ Eye of Stormy Judgment ที่จะมีเอฟเฟกต์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เมื่อตัวละครที่ได้รับ Eye of Stormy Judgment ทำ damage แก่ศัตรู Eye of Stormy Judgment จะทำการประสานการโจมตี เพื่อสร้าง damage ไฟฟ้าวงกว้างที่ตำแหน่งของศัตรู สอง เมื่ออยู่ในช่วงเวลาต่อเนื่อง ยี่สิบห้า วินาที หลังจากใช้ skill ธาตุ ulti ของตัวละครที่ได้รับ Eye of Stormy Judgment จะทำ damage เพิ่มขึ้น โดยปริมาณที่เพิ่มจะขึ้นอยู่กับพลังงานธาตุที่ใช้ไปของ ulti Eye of Stormy Judgment ของแต่ละทีมจะทำการประสานการโจมตีมากสุด หนึ่ง ครั้งในทุก ศูนย์จุดเก้า วินาที damage ที่เกิดจากการประสานของตัวละครอื่นที่ไม่ใช่ตัวละครในทีมของตัวเอง จะมีปริมาณเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากของเดิมสรุปคือ skill ธาตุมีส่วนช่วยให้ ulti ของตัวละครอื่นทำ damage ได้แรงขึ้นนั่นเองสำหรับคนที่ยังไม่มียังไงก็แนะนำให้เปิดสักตัวติดไว้ใช้งานนะครับ และถามว่ากลุ่มดาวไหนดีสำหรับคนที่อยากให้ Raiden ที่พร้อมใช้งานทันที damage หนักๆทางเราแนะนำที่ ซี สอง เลยครับ เพราะในกลุ่มดาวหนึ่งจักระจะสามารถรวบรวม resolve ได้เร็วยิ่งขึ้นโดยหลังจากตัวละครที่มีประเภทธาตุเป็นธาตุไฟฟ้าใช้ ulti จำนวน resolve ที่รับจะเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์และหลังจากตัวละครที่มีประเภทธาตุเป็นธาตุอื่นใช้ ulti จำนวน resolve ที่รับจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หลังจากปลดกลุ่มดาวนี้หากอยากเก็บ resolve ให้ Raiden เร็วยิ่งขึ้น ก็จำเป็นต้องใช้ตัวละครธาตุไฟฟ้านะครับ กลุ่มดาวสอง การโจมตีของ Raiden ที่อยู่ภายใต้สภาวะมูโซโนะฮิโทราชิและมูโซอิชินของ ulti จะไม่สนใจพลังป้องกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ของศัตรู กลุ่มดาวนี้ช่วยให้ Raiden เปลี่ยนจาก support เป็น DPS จริงๆได้นะครับ เพราะการไม่สนพลังป้องกันของศัตรูมันโกงมากจริงๆ ตัวละครห้าดาวตัวที่สอง Yoimiya Yoimiya เป็นตัวละครธาตุไฟใช้ฮนูเป็นอาวุธเลเวลเก้าสิบไปเติบโตเป็นอัตราคริ ยี่สิบสี่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ Yoimiya คือตัวละคร DPS ธาตุไฟที่เล่นง่ายเป็นอันดับต้นภายในเกมนี้เลยนะครับ เพราะวิธีการเล่นก็เพียงแค่กด skill ธาตุจากนั้นก็โจมตีปกติรัวๆเท่านั้นเลย ส่วน ulti เนื่องจากหลังจากใช้ ulti แล้วศัตรูจะติด Aurous Blade ซึ่งหากจะทำให้ Aurous Blade ทำงาน เราต้องสลับเล่นตัวละครอื่นในทีม จากนั้นให้ตัวละครนั้นโจมตีปกติ ชาร์จโจมตี โจมตีพุ่งลงจากอากาศ skill ธาตุหรือ ulti อันไหนก็ได้นะครับใส่ศัตรูถึงจะทำให้ Aurous Blade ทำงาน มันดูเป็นอะไรที่ยุ่งยากแถมตัวคูณ damage อย่างน้อยอีก เลยใช้งานจริงไม่ค่อย work เท่าไหร่ ส่วนทางด้านของ skill ธาตุเมื่อกดใช้งานจะเปลี่ยนลูกธนูจากการโจมตีปกติของ Yoimiya ให้กลายเป็น Blazing Arrow โดย damage จะเปลี่ยนเป็น damage ไฟ และเพิ่ม damage ของการโจมตีปกติขึ้น ซึ่งในช่วงเวลา สิบ วินาทีนี้ การใช้ระดับ สอง ของการโจมตีปกติ จะไม่ทำให้เกิด Clearing Arrow และเอฟเฟกจะหายไปเมื่อ Yoimiya ออกจากการต่อสู้ นอกจากนั้นพรสวรรค์ติดตัวเองก็ยังส่งผลต่อ gameplay ด้วยเช่นกัน พรสวรรค์ติดตัวอันแรกภายในช่วงเวลาต่อเนื่องของ skill ธาตุเมื่อการโจมตีปกติของ Yoimiya ถูกเป้าหมาย จะมอบโบนัส damage ไฟให้แก่ Yoimiya สองเปอร์เซ็นต์โดยที่เอฟเฟกต์นี้จะมีช่วงเวลาต่อเนื่อง สาม วินาที และซ้อนทับได้มากสุด สิบ ครั้ง ส่วนพรสวรรค์ติดตัวอันที่ สอง ภายใน สิบห้า วินาทีหลังจากใช้ ulti ตัวละครอื่นทั้งหมดในทีมไม่รวมตัวของ Yoimiya พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นอกจากนี้จะได้รับเอฟเฟกต์พลังโจมตีเพิ่มเติม โดยขึ้นอยู่กับจำนวน stack ของเอฟเฟกต์พรสวรรค์เมื่อสักครู่ที่มีอยู่ตอนที่ Yoimiya ใช้ skill ธาตุตอนแต่ละ stack จะเพิ่มพลังโจมตีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์สรุปคือหากอยากใช้งานพรสวรรค์ติดตัวทั้ง สอง อันนี้ ให้ใช้ skill ธาตุโจมตีไปก่อน พอครบ สิบ วิก็ให้ใช้ ulti ตาม จากนั้นก็สลับไปเล่นตัวละครอื่นนะครับแต่สำหรับใครที่อยากเปิดตัวละครนี้มาใช้งาน ทางเราแนะนำเปิดแค่ ซี ศูนย์ ก็เพียงพอแล้วเพราะแม้ว่า ซี สอง กับ ซี หก ดูจะพอใช้งานได้อยู่บ้าง แต่ให้มาวิเคราะห์ความเสี่ยงระหว่างทางที่ต้องเจอ และกับ damage ไฟ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะยิง Blazing Arrow ที่ทำ damage เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์จากของเดิมเพิ่มอีกหนึ่งดอก ทางเรามองว่าเอาเพชรไปลงกับอาวุธประจำตัวน่าจะคุ้มกว่านะครับ แต่อย่างว่าความคุ้มของคนเราไม่เหมือนกัน ถ้าใครชอบตัวละครนี้ก็สามารถปลดกลุ่มดาวได้เลยครับ มาต่อกันที่ตัวละครสี่ดาวกันบ้าง ตัวละครสี่ดาวตัวแรกนะครับ Chevreuse ไม่แน่ใจนะครับว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าใครมีวิธีการออกเสียงตัวละครนี้แบบถูกต้องก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมขอออกเสียงเป็น Chevreuse ไปก่อนแล้วกันนะฮะ Chevreuse เป็นตัวละครธาตุไฟใช้หอกเป็นอาวุธเลเวลเก้าสิบไปเติบโตเป็นพลังชีวิต ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ภาพรวมของตัวละครนี้จะเป็นตัวละคร support ที่ช่วยให้ปฏิกิริยา overload ทำ damage ได้แรงขึ้น heal ได้นิดหน่อย และพลังชีวิตเป็นค่าสำคัญที่ต้องหาให้หากจะเล่นตัวละครนี้ เพราะพลังชีวิตมีผลต่อทั้งปริมาณการรักษา และการเพิ่มพลังโจมตีของตัวละครธาตุไฟและธาตุไฟฟ้าในทีม บอกเลยว่าเป็นอีกตัวละครที่น่าจับตามองมากๆว่าช่วยให้ปฏิกิริยา overload น่าเล่นมากขึ้นแค่ไหนเพราะจากพรสวรรค์ติดตัวอันแรกเมื่อตัวละครทั้งหมดในทีมมีชนิดของธาตุเป็นธาตุไฟและธาตุไฟฟ้า และมีตัวละครธาตุไฟและธาตุไฟฟ้าอย่างน้อยหนึ่งตัวในทีม Chevreuse จะมอบ Coordinated Tactic ให้ตัวละครในทีมที่อยู่ใกล้เคียง หลังจากตัวละครทำให้เกิดปฏิกิริยา overload จะทำให้ความต้านทานธาตุไฟและธาตุไฟฟ้าของศัตรูที่ได้รับผลกระทบจากปฏิกิริยานี้ลดลง สี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วินาทีนะครับ หรือง่ายๆคือเราจัดทีมได้แค่ธาตุไฟกับธาตุไฟฟ้านั่นเอง เพราะเมื่อประเภทธาตุของตัวละครในทีมไม่ตรงตามเงื่อนไขพรสวรรค์ติดตัวนี้ Effect Coordinated Tactic ที่มีอยู่จะถูกลบล้าง จะว่าดีก็ใช่ จะว่าไม่ก็ไม่เชิง เพราะมันบังคับให้เราเล่นแค่ปฏิกิริยา Overload เท่านั้น ในเรื่องนี้หากใครไม่ได้สนใจในปฏิกิริยา Overload อยู่แล้ว และไม่ได้มีตัวละครธาตุไฟหรือธาตุไฟฟ้าที่พอจะเล่นได้อยู่บ้างใน ไอ ดี ก็แทบไม่มีความจำเป็นต้องเปิดหา Chevreuse เลยนะครับ แต่ถ้าใครอยากเปิดตัวละครนี้มามาต่อกัน พรสวรรค์ติดตัวอันที่สอง หลังจาก Chevreuse ยิง Overcharge Ball จากการใช้งานสกิลธาตุทุก หนึ่งพัน หน่วยของค่าพลังชีวิตสูงสุดของ Chevreuse จะทำให้พลังโจมตีของตัวละครธาตุไฟ และธาตุไฟฟ้าทั้งหมดในทีมที่อยู่ใกล้เคียงเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามสิบ วินาที สามารถเพิ่มพลังโจมตีด้วยวิธีได้มากสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เผื่อใครสงสัยว่า Overcharge Ball ได้มายังไง Overcharge Ball ได้มาจากการที่เมื่อตัวละครในทีมที่อยู่ใกล้เคียงทำให้เกิดปฏิกิริยา Overload Chevreuse จะได้รับ Overcharge Ball หนึ่งอัน ซึ่งในเวลาเดียวกันจะมี Overcharge Ball ได้สูงสุด หนึ่ง อันเท่านั้น และถ้าถามว่าแล้วให้ Overcharge Ball เนี่ยมันดียังไง คืองี้ครับ สกิลธาตุของ Chevreuse จะสามารถกดได้สองแบบ แบบกดแล้วปล่อย กับชาร์จเล็งยิงแล้วปล่อย ซึ่ง damage จากการชาร์จเล็งยิงจะแรงกว่ามาก และให้ Overcharge Ball เนี่ยหลังจากที่เราได้มาแล้วจะเปลี่ยนการชาร์จยิงปกติไปเป็นการยิง Overcharge Ball จะทำให้เกิด damage ไฟที่มีขอบเขตกว้างขึ้นและทำ damage ได้สูงขึ้น และนอกจากนั้นในช่วงเวลาหนึ่งหลังจาก Chevreuse ทำการยิง จะฟื้นฟูค่าพลังชีวิตให้กับตัวละครที่เข้าร่วมการต่อสู้ในขณะนั้นอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา สิบสอง วินาที โดยปริมาณการฟื้นฟูจะขึ้นอยู่กับค่าพลังชีวิตสูงสุดของ Chevreuse หรือก็คือเป็นการฮิวตัวละครที่เราสลับถัดจาก Chevreuse นั่นเอง ส่วน ulti เมื่อกดใช้ Chevreuse จะยิงกระสุนระเบิดใส่ศัตรูทำให้เกิด damage ไฟวงกว้าง เมื่อกระสุนระเบิดโจมตีโดนจะแตกออกเป็นระเบิดทำลายล้างขั้นสองจำนวนมาก ซึ่งระเบิดทำลายล้างขั้นสองจะระเบิดทำ damage ไฟให้กับศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงหลังจากผ่านไประยะเวลาหนึ่งสำหรับ ulti ส่วนตัวคิดว่าให้มองเป็น damage เสริมจากตัวละครนี้จะดีกว่า เพราะหลักๆเราจะเล่นแค่สกิลท่าเท่านั้น และพรสวรรค์ติดตัวอันสุดท้ายจะลดอัตราการเสียพลังกายจากการวิ่งให้ตัวละครของตนเองที่อยู่ในทีมลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าซ้อนทับไม่ได้นะครับอย่างที่บอกไปว่าตัวละครนี้เป็น support ที่เอามาช่วยให้ปฏิกิริยา Overload ทำ damage ได้แรงขึ้น ถ้าใครไม่ได้คิดว่าจะเล่นปฏิกิริยานี้ก็ไม่มีความจำเป็นต้องเปิดตัวละครนี้ข้ามได้เลย แต่ถ้าใครคิดว่าจะเปิดกลุ่มดาวแนะนำจากทางเราก็มีกลุ่มดาวหนึ่งและหกนะครับเลือกเลยว่าจะเปิดถึงกลุ่มดาวไหนสำหรับกลุ่มดาวหนึ่งนะครับเมื่อตัวละครที่อยู่ในสนามอยู่ภายใต้สถานะ Coordinated Tactic ออกเสียงไม่เหมือนกันแน่นอนนะคิดอย่างนั้นนะฮะไปรวมตัวของ Chevreuse เองทำให้เกิดปฏิกิริยา Overload จะฟื้นฟูพลังงานธาตุหกหน่วยเอฟเฟกต์นี้เกิดขึ้นได้มากสุดหนึ่งครั้งในทุกสิบวินาทีและต้องปลดล็อกพรสวรรค์ติดตัวอันแรกก่อนนะครับถึงจะสามารถใช้งานกลุ่มดาวนี้ได้ ต่อมากลุ่มดาวที่สองเมื่อใช้สกิลท่าชาร์จยิงโดนศัตรูจะเกิดการระเบิดต่อเนื่องสองครั้งตรงตำแหน่งที่โจมตีโดนเป้าหมายการระเบิดแต่ละครั้งจะทำ damage ไฟเท่ากับ หนึ่งร้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของ Chevreuse เอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นได้มากสุดหนึ่งครั้งในทุก สิบ วินาที damage ที่สร้างด้วยวิธีนี้ถือว่าเป็น damage ของสกิลธาตุ กลุ่มดาว สาม เพิ่มเลเวลสกิลของสกิลธาตุขึ้น สาม ระดับ กลุ่มดาว สี่ หลังจากใช้ ulti แล้ว เมื่อใช้สกิลธาตุแบบกดชาร์จยิง จะไม่เข้าสู่การ cooldown เอฟเฟกต์นี้จะคงอยู่ได้นานสุด หก วินาที หรือหลังจากที่ใช้งานสกิลธาตุสองครั้ง เอฟเฟกต์ดังกล่าวจะหายไป กลุ่มดาว ห้า เพิ่มเลเวลของ ulti ขึ้น สาม ระดับ และสุดท้ายกลุ่มดาว หก หลังจากเอฟเฟกต์การรักษาของสกิลธาตุจะฟื้นฟูค่าพลังชีวิตให้ตัวละครทั้งหมดในทีมที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงอีกหนึ่งครั้ง โดยปริมาณการฟื้นฟูจะเท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของ Chevreuse และหลังจากตัวละครในทีมได้รับการรักษาจากสกิลธาตุของ Chevreuse แล้ว จะได้รับโบนัส damage ไฟและโบนัส damage ไฟฟ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วินาที เอฟเฟกต์นี้จะซ้อนทับกันได้มากสุด สาม stack ซึ่งแต่ละ stack จะคิดช่วงเวลาต่อเนื่องแยกกัน สรุปคือกลุ่มดาว หนึ่ง และ หก จะช่วยในทาง support นะครับ ส่วนกลุ่มดาวที่เหลือจะเป็นการเพิ่ม damage โดยรวมของตัว Chevreuse ซะมากกว่า แต่เริ่มแรกอาจจะกดมาแค่ ซี หนึ่ง ก่อนนะครับ หากถูกใจค่อยไปต่อ ซี หก ก็ยังไม่สายนะครับ ตัวละครสีดาวตัวต่อมาซาระ ซาระเป็นตัวละครธาตุไฟฟ้าใช้ธนูเป็นอาวุธเลเวลเก้าสิบไปเติบโตเป็นพลังโจมตี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซาระคือตัวละครที่สามารถแจกโบนัสพลังโจมตีและฟื้นฟูพลังงานธาตุได้ประมาณหนึ่ง โดยโบนัสพลังโจมตีจะขึ้นอยู่กับพลังโจมตีพื้นฐานของซาระนะครับก็น่าจะเป็นเลขขาวฉะนั้นอาวุธที่ใส่จึงสำคัญหากอยากให้ซาระ buff โบนัสพลังโจมตีได้สูงขึ้น ส่วนวิธีการ buff ก็ง่ายมากแค่ใช้งานสกิลธาตุจากนั้นชาร์จยิงไปยังตำแหน่งที่ถอยหลังออกมา พอยิงเสร็จก็สลับตัวละครที่อยากให้ได้ buff มายืนในวงของสกิลธาตุพอผ่านไปสักครู่ขนนกจะระเบิดทำ damage ไฟฟ้าและ buff พลังโจมตีให้แก่ตัวละครนั้นเป็นเวลา หก วินาทีนะครับซึ่งหากเราอัพตัวละครจนปลดล็อกพรสวรรค์ติดตัวจะช่วยได้มากเลยเพราะพรสวรรค์ติดตัวอันแรกเมื่ออยู่ในสภาวะ Crow Feather Cover ที่ได้หลังจากใช้สกิลธาตุช่วงเวลาที่ต้องใช้ในการชาร์จโจมตีจะลดลง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งช่วยให้ชาร์จโจมตีได้เร็วขึ้นและพรสวรรค์ติดตัวที่สองเมื่อการโจมตีของสกิลธาตุตอนที่ขนนกระเบิดถูกศัตรูซาร่าจะทำการฟื้นฟูพลังงานธาตุให้แก่ตัวละครทั้งหมดในทีม หนึ่งจุดสอง หน่วยต่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของประสิทธิภาพการฟื้นฟูพลังงานของซาร่าโดยที่เอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นได้มากสุดหนึ่งครั้งในทุกสามวินาทีซึ่งทำให้นอกจากตัวละครที่สลับมาจะได้โบนัสพลังโจมตีแล้วยังได้รับการฟื้นฟูพลังงานธาตุของ ulti อีกด้วยนั่นจะทำให้นอกจากต้องหา base พลังโจมตีให้ซาร่าแล้วเราต้องหาฟื้นฟูพลังงานให้กับตัวละครนี้อีกด้วยถ้าอยากให้ดีพร้อมเล่นยาวๆเนี่ยทางเราแนะนำฟื้นฟูพลังงาน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเพราะนอกจากช่วยเรื่องแจกประสิทธิภาพการฟื้นฟูพลังงานธาตุแล้วเจ้าตัวยังได้ใช้เองอีกด้วยเพราะ ulti ของซาระต้องการพลังงานธาตุสูงถึง แปดสิบ หน่วยเลยทีนี้เรื่องของกลุ่มดาวแนะนำจากทางเรากันบ้างสำหรับตัวของซาระทางเราแนะนำกลุ่มดาวหนึ่งและหกเลยครับเพราะกลุ่มดาวหนึ่งเมื่อมอบเอฟเฟกต์เพิ่มพลังโจมตีให้แก่ตัวละครหรือโจมตีถูกศัตรูช่วงเวลา cooldown ของสกิลธาตุจะลดลงหนึ่งวินาทีเอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นได้หนึ่งครั้งในทุกสามวินาทีซึ่งกลุ่มดาวนี้จะช่วยให้เราใช้สกิลได้บ่อยขึ้นแสดงว่าเราจะสามารถ buff ได้ถี่ขึ้นนั่นเองนะครับต่อมากลุ่มดาวหก damage ไฟฟ้าของตัวละครที่อยู่ภายใต้สภาวะของเอฟเฟกต์เพิ่มพลังโจมตีจะมีความแรงคริเพิ่มขึ้น หก สิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มดาวนี้ออกแนวบังคับว่าต้องเล่นกับตัวละครธาตุไฟฟ้าเท่านั้นธาตุอื่นไม่ได้ buff จาก ซี หก นี้นะครับ สรุปคือ damage จาก ulti ก็พอมี แต่ส่วนใหญ่จะไปเล่นกับ Raiden หรือตัวละครธาตุไฟฟ้าซะมากกว่า อารมณ์แบบเป็น buff ธาตุสายฟ้าอะไรอย่างนั้นนะครับแต่ที่บอกไปว่าถ้าปลดกลุ่มดาวหกจะได้ความแรง cri damage ไฟฟ้าถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าใครจะเปิด Raiden หรือมีอยู่แล้วแนะนำให้เปิดหา Sara เลยครับ buff damage ไฟฟ้าตึงๆและตัวละครสีดาวร่วมตู้ตัวสุดท้ายเป็นเน็ตเบนเน็ตเป็นตัวละครธาตุไฟใช้ดาบเป็นอาวุธเลเวลเก้าสิบจะเติบโตเป็นฟื้นฟูพลังงาน ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เบนเน็ตคือตัวละคร support ที่ช่วย heal กับ buff โบนัสพลังโจมตีที่ได้ถูกใช้งานบ่อยที่สุดในเกมแล้วนะครับเพราะเนื่องจากวิธีการ heal กับ buff โบนัสพลังโจมตีเข้าใจง่าย เพียงแค่ใช้ ulti แล้วสลับตัวละครที่จะ heal หรือ buff มายืนบนวง ulti เท่านั้นเลย ปริมาณในการ heal จะขึ้นอยู่กับพลังชีวิตสูงสุด ส่วนโบนัสพลังโจมตีจะขึ้นอยู่กับพลังโจมตีพื้นฐานของเบนเน็ตหรือก็คือเลขขาวเหมือนกับของ Sara เองและในเรื่องของการ heal กับ buff จะมีข้อจำกัดเล็กๆที่ต้องจำให้ขึ้นใจนั่นก็คือ หากพลังชีวิตต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ายืนในวง ulti จะเป็นการ heal เรื่อยๆ และพอพลังชีวิตของตัวละครนั้นเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเปลี่ยนเป็นการ buff โบนัสพลังโจมตีแทนนั่นเองครับ และสำหรับใครที่มีหรือยังไม่มีเบนเน็ตทางเราแนะนำให้ปลดถึงกลุ่มดาวสองในตอนที่สามารถทำได้นะครับ นั่นก็เพราะกลุ่มดาวหนึ่งหลังจากใช้ ulti เอฟเฟกต์โบนัสพลังโจมตีจะไม่ต้องรอให้เลื่อนมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกต่อไป แถมยังเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามพลังโจมตีพื้นฐานของเบนเน็ตอีกด้วย กลุ่มดาวนี้ว่าดีแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่พอเท่านั้น กลุ่มดาวสอง เมื่อพลังชีวิตของเบนเน็ตต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่มประสิทธิภาพการฟื้นพลังงานขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะให้ ulti ของเบนเน็ตเต็มเร็วขึ้นนั่นเองเราคิดว่ายังไงเบนเน็ตก็ควรจะมีสักตัวใน ไอ ดี นะครับ เพราะการใช้งานเข้าใจได้ไม่ยาก แถมยังไปได้หลายทีมอีกด้วยไปต่อกันที่ตู้อาวุธกันบ้าง อาวุธห้าดาวในรอบนี้น่าสนใจไม่แพ้ตัวละครเลยนะครับ อาวุธห้าดาวอันแรก หอก Engulfing Lightning เลเวลเก้าสิบ จะมีพลังโจมตี หกร้อยแปด หน่วย ออฟรองเป็นการฟื้นฟูพลังงาน ห้าสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ หอกนี้เมื่อใส่แล้วพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น โดยที่ระดับการเพิ่มจะเท่ากับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของส่วนที่เกินมาจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของประสิทธิภาพการฟื้นฟูพลังงาน โดยจะสามารถเพิ่มด้วยวิธีนี้ได้มากสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และภายใน สิบสอง วินาทีหลังจากปล่อย ulti ประสิทธิภาพการฟื้นฟูพลังงานจะเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หอกนี้เหมาะกับตัวละครที่ต้องใช้ ulti บ่อยๆ อย่างตัวละครสี่ดาวก็เช่นเซียงหลิง โทมา มิกะ ส่วนตัวละครห้าดาวก็แน่นอนว่าต้องเป็น Raiden ที่เหมาะใช้งานหอกนี้ที่สุดนะครับอาวุธห้าดาวชิ้นถัดมานะครับ ธนู Thundering Pulse เลเวลเก้าสิบ จะมีพลังโจมตี หกร้อยแปด หน่วย ออฟรองเป็นความแรงคิ หกสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้งานธนูนี้พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และจะสามารถได้รับพลังของ Thunder Emblem โดยเมื่อครอบครอง Thunder Emblem หนึ่ง สอง หรือ สาม stack damage ของการโจมตีปกติจะเพิ่มขึ้น สิบ สิบสอง ยี่สิบสี่ และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ โดยที่ตัวละครจะได้รับ Thunder Emblem หนึ่ง stack ในแต่ละสถานการณ์ต่อไปนี้ หนึ่ง เมื่อการโจมตีปกติทำให้เกิด damage คงอยู่ ห้า วินาที สอง เมื่อใช้งาน skill ธาตุคงอยู่ สิบ วินาที และ สาม เมื่อพลังงานธาตุของตัวละครต่ำกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะหายไปเมื่อพลังงานธาตุของตัวละครเต็ม โดยช่วงเวลาคงอยู่ของ Thunder Emblem แต่ละช่วง แต่ละ stack จะถูกคิดแยกกัน พลังงานธาตุตรงนี้คือแต้ม ulti นะครับ เผื่อใครไม่ทราบเนาะ ธนูนี้เหมาะกับตัวละครที่เน้นการโจมตีปกติ ใช้งาน skill ธาตุในการต่อสู้ และ ulti ไม่ใช่ส่วนสำคัญใน gameplay ของตัวละครนั้น แน่นอนว่า Yoimiya ก็จะตรงตามความต้องการของธนูนี้มากที่สุด แต่ตัวละครอื่นก็สามารถใช้งานธนูนี้ได้เหมือนกัน อย่างเช่นเลเน่ ชาย หรือแม้แต่เอลอยก็สามารถใช้งานได้นะครับต่อที่อาวุธสี่ดาวกันบ้าง อาวุธสี่ดาวในรอบนี้มีดีมีแย่ปะปนกันไปนะครับ เริ่มจากอาวุธสี่ดาวอันแรก หอก Red Breaking Fin เลเวลเก้าสิบ จะมีพลังโจมตี หกร้อยยี่สิบ หน่วย ออฟรองเป็นพลังโจมตี สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หอกนี้เมื่อใส่แล้วทุกหนึ่งหน่วย ทุกหนึ่งหน่วยของผลรวมพลังงานธาตุสูงสุดของตัวละครทั้งหมดในทีม จะทำให้ ulti ของตัวละครที่ใช้อาวุธนี้ทำ damage เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ โดย damage ของ ulti ที่เพิ่มขึ้นด้วยวิธีนี้จะเพิ่มได้มากสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หอกนี้เหมาะกับตัวละครที่เป็นตัวจบในการ rotation นะครับ อย่างเช่นโรซาเรียในทีม Reverse Melt เป็นต้น ต่อมานะครับ ดาบฟอร์วเนียสเลเวลเก้าสิบ จะมีพลังโจมตีอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสี่ หน่วย ออฟรองเป็นการฟื้นฟูพลังงาน หกสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ดาบนี้เมื่อโจมตีหรือ critical จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างอณูธาตุ ซึ่งใช้ฟื้นฟูพลังงานธาตุได้ หก หน่วย โดยเอฟเฟกต์นี้จะใช้ได้ หนึ่ง ครั้งในทุก สิบสอง วินาที ดาบนี้เป็นดาบที่หลายคนควรมีติด ไอ ดี ไว้มากๆ เพราะใช้งานได้หลายตัวละคร อย่างตัวละครที่ต้องใช้ ulti บ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเบนเน็ตหรือซิงชิว สองตัวท็อปของตัวละครสี่ดาวก็ใช้อาวุธชิ้นนี้ได้นะครับ ถ้าไม่มีอาวุธชิ้นอื่นที่อยากใส่ให้เป็นพิเศษ ดาบนี้ช่วยให้พลังงานเต็มเร็วขึ้นได้นะครับ ส่วนถ้าเป็นตัวละครห้าดาวก็เช่นนีลูคาซึฮะ จีนหรือฟูรินะเป็นต้น ต่อมาดาบใหญ่เรนสแลชเชอร์เลเวลเก้าสิบ จะมีพลังโจมตี ห้าร้อยสิบ หน่วย ออฟรองเป็นความชำนาญธาตุ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หน่วย เมื่อใส่ดาบนี้จะเพิ่ม damage แก่ศัตรูที่ได้รับผลกระทบของธาตุน้ำและไฟฟ้าขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดาบใหญ่เนี่ยจริงๆก็แทบไม่มีคนใช้งานนะครับ ได้มาก็กองไว้ในคลังนั่นแหละ ต่อมาสื่อเวท Eye of Perception เลเวลเก้าสิบ จะมีพลังโจมตี สี่ร้อยห้าสิบสี่ หน่วย ออฟรองเป็นพลังโจมตี ห้าสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สื่อเวทนี้เมื่อโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตีถูกเป้าหมาย จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะปล่อย Bolt of Perception ออกมาทำ damage สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี โดยจะปล่อยออกมาใส่กลุ่มของศัตรูสูงสุด สี่ ครั้ง ซึ่งเอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้นได้ หนึ่ง ครั้งในทุก สิบสอง วินาที สื่อเวทนี้จะคล้ายกับดาบใหญ่เมื่อสักครู่นี้นะครับ ได้มาก็กองไว้ตรงนั้นแหละ และสุดท้ายธนูลัชเลเวลเก้าสิบ จะมีพลังโจมตี ห้าร้อยสิบ หน่วย ออฟรองเป็นพลังโจมตี สี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ออฟรองเป็นพลังโจมตี สี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อใส่ธนูนี้จะเพิ่ม damage ของการโจมตีปกติขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และลด damage ของการชาร์จโจมตีลง สิบเปอร์เซ็นต์ ธนูนี้เหมาะกับตัวละครที่เน้นการโจมตีปกติอย่างเดียวนะครับ ไม่เหมาะกับตัวละครที่เน้นการชาร์จยิงโจมตีเป็นหลัก และแน่นอนว่า Yoimiya เหมาะใช้งานธนูนี้มากๆนะครับ หากไม่มีธนูห้าดาวให้ใช้งาน แนะนำเลยเป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวตู้กาชาในรอบนี้ ส่วนตัวให้เป็นอีกหนึ่งตู้ที่น่าเปิดมากๆ เพราะไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรืออาวุธได้ใช้งานแทบทั้งนั้นเลย ใครเป็นมือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าจะเปิดอะไรดี แนะนำเริ่มเปิด Raiden ก่อนเลยนะครับ ถ้าเพชรเหลือก็ไปลุ้นอาวุธประจำตัวต่อ ส่วน Yoimiya หากไม่มี damage ไฟ จะกดมาสักตัวก็ได้นะครับใช้งานได้ดีเหมือนกัน แต่ถ้าไม่รีบร้อนไว้รอ rerun ในรอบหน้าก็ไม่เสียหาย หวังว่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วทุกคนล่ะครับให้คะแนนความคุ้มค่าตู้นี้เท่าไหร่ผมให้เก้าเต็มสิบเลยพอดีแทบทุกอย่างทุกคนให้คะแนนเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับและก่อนจากไปก็ฝากสปอนเซอร์อีกเช่นเคยกับ Overtopup รับเติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยไร้ปัญหาโดนแบนหรือ refund แน่นอนทางร้านมีบริการเติมเงินหลายเกมเลยนะครับใครที่สนใจลิงก์ของร้านอยู่ใต้คลิปสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า take care ดูแลสุขภาพนะครับ